ตอนนี้เราอยู่กันที่
บูธบี
บูธ BYD BYD คันนี้มาใหม่ๆล่าสุดเลยนะครับ
วายดี เปิดตัวในงาน
เรายังไม่ได้เคยลองเลยคันนี้นะครับ อันนี้คือ BYD SEAL U
อ่าจะเป็นหนึ่งใน Ocean
หนึ่งในอ๋อ Ocean ของเขา
หนึ่งใน Ocean ของเขา Ocean ของเขา
จะมี Dolphin
มี Dolphin อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ Seal
อ่าแล้วก็นี่ก็ Seal นะ ก็อันนี้ดูแปลกๆ อันนี้มันไม่ใช่ อี วี นี่
เป็น plug-in hybrid ครับ
อ๋อ เป็น plug-in hybrid
เครื่องยนต์ผสมกับมอเตอร์ แล้วก็อย่างที่ดูนะ วัสดุนี่ อย่างเงี้ย พวกเนี้ย
อื
จะเป็นวัสดุพวกรีไซเคิลได้นะใช้วัสดุรีไซเคิลเยอะมาก
ม อ๋อ อ่าฮะ
นะครับ ก็ในเรื่องของรักษารักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
อันนี้มันเป็นไงมันเป็นเป็นเครื่องมอเตอร์เดียวสองมอเตอร์
มีสองมอเตอร์มีมอเตอร์หนึ่งสำหรับปั่นไฟโดยเฉพาะ
สองมอเตอร์ อ๋อ
แยกกันแล้วก็ระบบการทำงานเขาเนี่ย
อ่า อ่า
จะมีแค่บางช่วงเท่านั้นที่เครื่องยนต์จะทำงานพร้อมกับมอเตอร์
อ่า
จะมี condition ที่แตกต่างกันหลังจากแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ
อ๋ออ่า
ยี่สิบ
อืม
มอเตอร์กับเครื่องยนต์ถึงจะทำงานพร้อมกัน
เพราะฉะนั้นมันคือทำให้วิ่งได้ระยะทางมากกว่า
หนึ่งครั้งเราจะเห็นค่ายจีนเขาจะขิงกันแต่ละค่ายนะที่จะเป็นเครื่องยนต์
อ่า อ่าใช่
plug-in hybrid
อ่า
ใครได้ไกลกว่าพันโลบ้าง มาหมดคันนี้น้ำมันเต็มถัง
นี้
หกสิบ ลิตร บวกกับมอเตอร์ที่เต็มไฟเต็ม
อ่า
วิ่งไปได้ไกลเกินพันโลแน่นอน
อืมโอ้โห อันนี้
นะ
กรุงเทพเชียงใหม่สบายๆอ่ะฮะ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ
ว่า
แรงม้านะยังไม่แปลงไหมผมไปแปลงกันเอาเองนะ
อ่า เอาเลย
สองร้อยสามสิบสาม กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่
เออ
สี่ร้อยสามสิบห้า คือรวมมอเตอร์กับเครื่องยนต์รวมกันนะตรงนี้
อ่า อ่าประมาณนี้
นะศูนย์ถึงร้อยเคลมเอาไว้อยู่ที่ แปดจุดห้า ไม่กักนะ
อ๋อ
ไม่กักนะมีโช้คให้
มีโช้คให้สองคู่
มีโช้คให้สองคู่เลย
โอเค
นะครับ ราคายังไม่เปิด จะเปิด
ไอ เออ
คิว สี่
อ่า
ถ้ารถ segment นี้
อ่า
คู่แข่งเขาโดยตรงตอนนี้
โอ้ ซี เอ็กซ์ แปด
ไม่ใช่
ซี ซี อาร์ วี
ถ้าเป็นพวก plug-in hybrid
อ๋อ
แทง
อ๋อ แท้งเลยเหรอ แท้งสามร้อย
แทง เออไม่ใช่แทงขอไป เอช ซิก เอชซิก
อ๋อเอช
เอช ซิกเอช
ซิกเอช
ซิก เอช ซิก
ซิก เลยนะ อันนี้คือตรงๆเลยนะ
ตรงๆเขา
อ่ะให้ให้แม็กสิบเก้าก็ใหญ่นะ
ยางสิบเก้ายางจิตติแต่ว่าเวอร์ชันไทยยังไม่รู้ว่าจะเป็นยางจิตติหรือเปล่า
ยางจิตติ อ๋อเวอร์ชันไทย ก็มีระบบ Adaptive หลายๆต่าง คือข้างหน้าเนี่ยจะมีกล้องมีอะไรครบเยอะ
พูด พูดง่ายๆว่าระบบ เอ ดี เอ เอส
อ่า เอ ดัส
ระบบความปลอดภัยที่ lane keeping เตือนการชนอะไรต่างๆ
อ่า เอ็น เอฟ ซี เราเห็นเยอะรถจีน แต่ว่าหลายหลายคนจะได้ใช้หรือเปล่าอันนี้ อยู่ที่บางต้องมีการ์ดหรือบางทีก็อืม
จริงๆอ่ะ ถ้าย้อนเดี๋ยวผมก็ไปเทียบกับอีกค่ายหนึ่ง เอ็มจี
อ่าอ่า
มันเหมือน smart key จริงๆคุณสามารถใช้จากมือถือแปะได้เลย
อืม ถ้าเป็น บี เอ็ม ก็มี digital key
digital key แบบเดียวกัน
อ่าก็คือ
อันนี้จะใช้เป็นการ์ดแปะก็ได้
ก็คือแปะเรียบมาก็เปิดประตูก็ได้อ่า
เปิดประตูได้ มีกล้องมีอะไร
มีกล้องมองรอบคันนะ
ใต้ใต้มันมีเหมือนไฟ welcome อ่าแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าใส่มาให้ไหมไม่ได้ใส่
ใช่ welcome welcome มาไม่ได้ใส่มา
หรือว่าไม่ติดก็ไม่รู้รถเราไม่ได้ดับอ่าไม่มีกุญแจ
ไม่มีกุญแจ นะ
Smart Entry
สามารถมี rack roof rack นี้ใช้ได้จริงนะ
roof rack มาให้ใช้ได้จริง ใช้ได้จริง
หลังคา panoramic glass roof นะ
อ่า
sunroof หรือ glass roof
glass roof
มันเปิดได้
เปิดได้
เปิดได้
อ่า
นะ อันนี้ฝั่งนี้เป็น
หัวชาร์จ
หัวชาร์จ
มาครบแล้วหัวไทยแล้วไม่ใช่หัวจีน
เอซีดี ซี
เอ ซี ดี ซี
อันนี้ที่ชาร์จเร็วไหม
ศูนย์ถึงแปดสิบภายในสามสิบนาที
อ่า โอ้อันนี้ก็เหลือเฟือแล้ว
อ่าเหลือเฟือเหลือเฟือ
นะไม่ต้องรอสี่สิบห้า
นะครับ ตัวโหมดไฟฟ้าล้วน
อืม
ประมาณเก้าสิบจริงๆก็เอาพูดง่ายๆนะเคลมไว้เลยร้อยโล
อืม ร้อยโล
ไฟฟ้าโลไฟฟ้าล้วน
ไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น BYD Tech นะครับโหเต็มเต็มอ๋อเป็น
นี่จุดขายเขา เป็นไฟ dot ของ BYD คุณไปสังเกตดูทุกคันจะเป็น
เออ อันนี้เหมือน
dot อยู่
เหมือนลายอะไรนี่เลย
อ่า
ลายแมวน้ำ
อ่านิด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 นะตรงนี้
นี่นะครับ อันนี้เป็น DM-i คือระบบขับเคลื่อนของเขา
เขา
บอกให้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่
มีกล้องมองหลังเปิดไฟฟ้า
กล้องรอบ โอ้ยผมชอบสไตล์นี้ พับเบาะได้ขนของได้ไปแคมปิ้งได้ อันนี้ แหมถ้าสตาร์ทสตาร์ทแล้วนอนบนรถ ไม่ได้เพราะว่ามีเครื่องยนต์
ไม่ได้ มีเครื่องยนต์ใช่
นะครับ มีที่เก็บของมีอะไรให้ก็โอเคอยู่นะ
ก็ได้ถ้าสตาร์ทได้เป็นช่วงสั้นๆ ถ้าแบตมันยังเหลือเต็มเนี่ยมันก็ใช้แบตก่อน
อ๋อ เออดีดี
เน้นเน้น feeling ที่คุยกับเขามา feeling การเหมือนการขับรถไฟฟ้าเลย
อ๋อ อ่าโหนี่ดีดีดีมี
ดีดีงานเนียน
มีของให้ครบ
งานเนียน
เออเบาะพับได้ด้วย
ใช่
เดี๋ยวดูเบาะด้านหลังก่อน เบาะพับได้ด้วยนะครับโอ้โห นี่พับอย่างนี้เลย
บอกมันจะต้องแปลกๆนะทุกทีเรามองหาหัวหมอนก่อน
นี่ น่าจะดึงตรงนี้ แต่ไม่มี
เออ เนี่ยตรงหัวหมอนตรงเนี้ยไม่มีเป็นเชือก
จะอยู่ด้านข้างไม่มีนะอยู่ตรงด้านด้านข้างจะเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือข้อดีของรถประเภทอ่า
แล้วก็พับ เอส ยู วี
เอส ยู วี หรือ crossover ที่มันสามารถพับแบบนี้ได้นะครับด้านหลัง
เพิ่มพื้นที่สัมภาระ
มีแอร์ตอนหลังให้นะครับมีอ่ายู
ยู เอส บี
เอส บี
A กับ C อย่างละหนึ่ง
อันนี้คือเปิดสุดแล้วเหรอ
ไม่สุดหรอกน่าจะ
ไม่สุด ไปได้อีก
เดี๋ยวผมส่งซอนหน่อยแล้วกันไปไหนกันนะ
เอาเลยต้องลองอ่ะต้องลองหน่อย
ได้อีกเห็นไหมอุ้ยสุดลำสุดลำ
อ๋อ โหคนข้างหลัง โอ้ยคนคนข้างหลังสบายว่ะเพราะผมชอบประมาณนี้แต่ว่า
สุดลำ เออแต่ว่ามันปิดครึ่งหน้าไม่ได้เปิดเฉพาะครึ่งหลังอ่ะมันทำไม่ได้อ่ะ
เออไม่ได้อันนี้เปิดเปิดหลังคาได้
เปิดหลังคาได้อ่า
อ๋อ
กดแช่กดแช่มันต้องกดกดลึกนิดนึง
ต้องกดแช่ไว้ ได้อะเนี่ย เห็นนะ อ๋อเปิดอย่างนี้เลย
เนี่ยเห็นไหม ผมก็งงไปแบบบรรทัดเปิดปิดบรรทัด
เฮ้ยเข้ามาดูข้างในเข้ามาดูข้างในนี่สวยหน้าจอนี่ตามสไตล์ของเขาเลยนะหมุนไปหมุนมาหมุนทั้งวันอะ
เป็นพัง
เล่นเอาเหรอ แล้วพวกนี้เป็นแบบว่า touch screen หมดเลยไอ้เป็นแบบ touch screen หมดเลยนะ
เป็น touch เป็นแบบ soft touch
ไฟเฟ ยอ่า soft touch
อ่าเนี่ยเห็นนะ
เปิดนี่ได้
ติด
ก็คือใครใช้ BYD อยู่ก็จะรู้นะครับว่าเป็นอย่างนี้อุ้ยมีที่ wireless charge สองสองตัวด้วย ไม่ต้องแย่งกัน
มือถือสองคนน่ะแล้วก็ใช้ไปตรงนี้เลย
โอ้ย ตายงั้น Oppo Oppo Find ทรี ของผม เจ็ดหมื่น นี่ชาร์จไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันมันพับมันพับ
มันเต็มมันพับอ๋อ
ไม่ได้อันนี้โอ้โหเกียร์คริสตัลสวย
เป็นคริสตัลไหมคริสตัลคริสตัลเนี่ย
เอาแล้ว คริสตัล
เกียร์ P อยู่นี่
เฮ้ยสวยสวยตัวพีอยู่นี่สวยงามสวยงาม
แล้วโหมดการขับขี่มีให้เลือกได้แล้วก็โหมด
อ๋อ
อี วี นี่นะครับเลือกว่าเป็น
อืม
อี วี หรือ เอช อี วี แล้วก็นี้ควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็กดปุ๊บเปิดปิดได้
อืม
มี outlet อยู่ใต้นี้นะ
อ่า
สไตล์จีนเข้ามาแบบนี้หมดเลยอ่ะ
อ่าฮะโอ้โหสวยงาม
เริ่มค่ายแรกรู้ไหมค่ายไหนวอลโว่
ค่ายไหนอ๋อ
อืมแบบ
สวยงามครับพวงมาลัยประมาณนี้เบาะก็ประมาณนี้นะครับก็โดยรวมแล้วจะขายเมื่อไหร่เนี่ย
คิว สี่
คิว ซี
เดี๋ยวผมไปใกล้ๆคนดีกว่า
เอาเหรอ เฮ้ยเราเราโชว์คันหลังด้วยเราแม่งคันหลังนี่เท่ ยู เก้า
เก้า
ยู เก้า นี่โห
คือ
อ่า
ตัว Seal U
อ่า
นะครับจองตั้งแต่วันนี้
ครับ
จนถึงวันที่เจ็ด
อ่า
เมษายนนะครับแล้วก็รถจะได้ใน
อ่า
คิว สี่ quarter สี่ก็คือตั้งแต่ประมาณกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนนี้
อ๋อสี่เดือนนี้นะ
อัปเดตมาล่าสุดโรงงานน่าจะเสร็จกลางปี
ครับ
คันนี้ประกอบไทย
อ่า
นำเข้าภาษีไม่ไหวบอกเลย
งั้นละราคาก็อาจจะไม่ดูเดือดมากนักตามสไตล์ BYD
ล้านห้าล้านห้าบวกลบกลางๆก่อนนะล้านห้าบวกลบ
ล้านห้า อันนี้เป็นราคาเราแนะนำนะ
ราคาโจ้โจ๊กแนะนำ
<laughs> เออเออ
นะครับเพราะว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่บอกมาก่อนเลย
บอกมาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถูกผิดว่ากันอีกทีนะ
อ่า แต่ที่เมื่อกี้วิเคราะห์ คือถ้าราคาแพงมาก
อ่า
มันจะไปเบียดกับพวกรถไฟฟ้า
อ๋อ
แต่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ยังไม่อยากไปรถไฟฟ้า
อ่า
อยากได้เครื่องยนต์สันดาปหรือว่าไฮบริด
แต่ว่านี่มันเสียบปลั๊กได้ไง
ถูก
เพื่อเพื่อรองรับอนาคตเผื่อคุณอยากจะไป อี วี ล้วนอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ
ครับผม
ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดนะครับของ BYD Seal U นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณโจ้นะครับจากคาออนไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจาก
ครับผม
YouTube นี่แหละนะ
Facebook ครับ
Facebook เหรอไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวด้วยเหรอ
แล้วก็มี Facebook ของข่าวออนไลน์แล้วก็รายการวิทยุนะครับทุกวันเสาร์นะบ่ายโมงถึงบ่ายสอง
<laughs> อ่า อ่า
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดครับขับไปได้ไปถึงครับ
อ่า นะวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่สวยมากใครที่ ตอนเราออนไปนี่นะเขางานถึงวันที่ไหนวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ด
นะครับมาดูก่อนนะมาดูตัวเป็นๆนะ วันนี้ก็ไปละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ